พรุ่งนี้อะ
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้กลับบ้านครับ
ไม่ใช่
นี่ไง สุดยอดอ่ะ
โอ้ยเจ๋งว่า
เราเหมือนบ้านนอกเลยอ่ะพี่
ไม่ใช่ รายการหนังพาไปมากกว่านี้
พิธีกรอีกคนไปไหนแล้ว
เข้าไปแล้วเข้าไปในหมีแล้ว อ่ะ พาเข้าไปหน่อย เอาหันมาพูดกับกล้องบ้างสิ
เราเข้ามาในตัวหมีแล้วนะครับ
โอเค
โอเค ตาม ตามติดชีวิตหมีนะครับวันนี้ เนี่ยค่อยๆครับต้องสวยมากครับพี่
โอ้โห
ยังไงล่ะ เรามาถึงชั้นบนของหมีแล้วนะครับ
เอาพูดอะไรบ้าง
เดี๋ยวจะมีเครื่องให้เล่น
อันนี้จะมองเจอคนอื่น
ไม่คนข้างล่างมองเห็นเรา
<laughs> ข้างล่างร้องอ่ะ
ก็
เออเอออย่างนี้น่าสนใจดี
อันนี้เป็นวิดีโอครับ
ถ่ายถ่ายอย่างนี้น่าสนใจดี
ทำไมที่มองผมไม่มีทำไม
มาถามเรื่องอาเซียนหน่อยดิ น้องครับ รู้จักเรื่องอาเซียนไหมครับ
ขอสัมภาษณ์นิดนึงขอสัมภาษณ์นิดนึง
ขอสัมภาษณ์นิดนึง
ผมเพื่อจะต้องไปทำรายงานนะครับ
อาเซียน
อาเซียนครับ
<laughs> ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเหรอครับโอเค
ไม่ได้ดูข่าวเลยเหรอครับ
ไม่ค่อยดู
อ๋อ
อ๋อแล้วน้องล่ะครับ
ไม่รู้จักเหมือนกันเคยได้ยินแต่ว่า
ไม่รู้จักเคยได้ยิน
ไม่รู้ว่า
ถ้าเกิดว่าที่เราเปิดเปิด
โอเค
ก็ก็ได้ก็ก็รู้แต่ว่าไม่ได้รู้มาก
เสรีอะไรเงี้ย